ภาพกิจกรรมประจำเดือนเมษายน 2566 วันที่ 6-7 เมษายน 2566 กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและมาตรฐาน โรงพยาบาลระยอง จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การนำมาตรฐาน Advanced HA สู่การปฏิบัติ ได้รับเกียรติจากนายแพทย์ภูสิทธิ์ ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองเป็นประธาน นายแพทย์มนตรี ลักษุวงศ์ และอาจารย์วรวรรณ ใหญ่มาก ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน เป็นวิทยากร ได้รับความสนใจจากคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระยองเข้าร่วมประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น เตรียมความพร้อมสำหรับการประเมิน Advanced HA ในปี 2568 ณ ห้องประชุมประดู่ทอง ชั้น H อาคารบุรพาทิศ โรงพยาบาลระยอง วันที่ 10 เมษายน 2566 นายแพทย์ภูสิทธิ์ ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ ทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์จำนวน 9 รูป รดน้ำขอพร เพื่อสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี สร้างขวัญและกำลังใจ ตลอดจนเสริมสร้างพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา ให้กับบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดระยอง ณ ห้องประชุมชัยพฤกษ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง วันที่ 12 เมษายน 2566 โรงพยาบาลระยอง จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ 72 ปี โดยมีนายแพทย์ภูสิทธิ์ ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง เป็นประธาน คณะกรรมการมูลนิธิพระพุทธบุญญฤทธิ์พิชิตไพรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระยอง ร่วมกิจกรรม โดยมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงพยาบาล ถวายผ้าห่มองค์พระเจดีย์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายปิ่นโตภัตตาหาร และตักบาตรกาแฟ ได้รับความเมตตาจากพระครูโสภิตปัญญากร เจ้าอาวาสวัดป่าประดู่ พระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์ และกิจกรรมสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ณ ห้องประชุมประดู่ทอง ชั้น H อาคารบุรพาทิศ โรงพยาบาลระยอง นายแพทย์ณรงค์ อภิกุลวณิช รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้บริหาร ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานด้านการแพทย์และสาธารณสุข ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน 2566 โดยมีนายแพทย์ภูสิทธิ์ ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง และเจ้าหน้าที่ ให้การต้อนรับ ณ ห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ชั้น 1 อาคารบุรพาทิศ โรงพยาบาลระยอง